ไม่ใช่ตอนเที่ยงคืนถูกพี่
ว้า ยกูกระเด็นขึ้นฟ้า ดูกราฟนี้มี audience ที่ดูคลิปผมแล้วไม่ subscribe มากกว่า 90%
<laughs>
มีคนที่ subscribe มาดูคลิปผมไม่ถึง 2% เพราะฉะนั้น subscribe กันด้วย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่เกม Palworld กับอ่างแถวรัชดานะครับ <laughs> โอเคก็ ภารกิจของเราวันนี้ เราจะไปทำอะไรกันดีครับท่านสมาชิก
อยากไปเปิด map ด้านบนรีแลกซอรัสอะรีแลกโซลัสลักอะไอ้หัวเหลือง
อ๋อ
ใช่
ด้านบน
ใช่จะได้หาทรัพยากรใหม่
โอเค ได้ let's go
ๆดีนะ
คนสวนเรามันเยอะแยะจังเลยวะ ดูอีหน้าดอกเนี่ย
ต้องการอาหารไง
ขาดอาหาร
อีหน้าดอกเนี่ยมายืนโบกไม้โบกมือ
<chuckles>
โอเคนะครับ อย่างที่มินว่านะครับ ก็เราจะไปเปิดแมปข้างบนนี้กัน โดยที่เราจะเริ่มจากตรงนี้ ตรงน้องไดโนเหลือง
ไม่มาเก็บเม็ดสีเขียวเฉยๆมันวางให้เราตามไปแล้วก็จะไปเจอวาร์ป
เฮ้ย มีตัวอะไรอาซอกอ๋ออาซอกโดนขังอยู่ มันตัวอะไรอ่ะ ตัวใหญ่ๆ
เฮ้ยใครยิงใครยิงฉันอู้ มึงเดี๋ยว
ต้องอยู่นะนู่น
If I come down you beautiful มึงก่อนเดี๋ยวมึงก่อน
คืออะไรอะมึงสวย
<laughs>
<laughs>
แก
เสียงหวานโคตร
Rocket Launcher ตูม
แก
ตูม ตูม ถล่มฐานอบัง
You will beautiful
เดี๋ยวนะ ตีบัณฑิตแม่งโดนอาซอกในกรงด้วย
อ๋อในนี้มันมี
ทุบหน้าหนึ่งครั้งสองครั้ง โอเค
อยู่กลางน้ำมี
เดี๋ยวใจเย็น โอ้ ใครช็อตอะไร
มังกือ
มึงเก่งเจ๋งเหรอ
ห้า
อุ้ยอะไรอะสวิปป้า ไม่เคยพบเคยเห็น เฮ้ย เดี๋ยวผิดตัว โอ้ย ตีกูทำไม จะช่วยอาซอก อาซอกอย่าตายนะ โอเค โอ้ย กูจะตาย โอ้ย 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 สวีตีกู โอ้ย กูตาย ใครก็ได้ช่วยด้วย
เฮ้ย อยู่ไหนกันมึง
โอ้ยแม่งโดนกูอีก
ยังจับไม่ได้เหรอ
มันดื้อพี่มัน
ยังพี่
ใช้ไป 20 ลูกอะ
จับยากจับเย็น
มา มาช่วยฉันจับสวีพ่อหน่อย
เนี่ยผมกำลังจับอยู่เนี่ยพี่
กำลังจับสวีพ่ออยู่
ได้แล้ว
แถวแถวฝั่งไหน
มึงตีใคร มึง
ตีลูกมันเลย
เมื่อกี้มึงตีกูเหรอ
อยู่
มึงตีกูเหรอ มึงตีกูเหรอฮะ ฮะ ฮะ ไอเวน
มันมีพ่อเซอร์เฟซอยู่เออ
อ๋อนี่เหรอ เจ้ามูนีเราเคยเจอกันแล้วนี่เธออยู่ตรงนี้อีกแล้วเหรอ
อยู่ในน้ำ
เจอมุนีอะไร
ที่เคยเจอตรงภูเขาไฟงูพญานาคอะ
อ๋อ
ตรงนี้ก็มีเหรอ
มีสองที่เลยเว้ย
เฮ้ยเออว่ะ โอ้ โอ้ว้าว ว้าว
เป็นต้องแรงขนาดนี้ไหม
<laughs> แล้วแกจะแรงเพื่อตรงนี้มีดันด้วย
ลาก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 
ดันเวล 19ลงดันเปล่าพี่บอสเวล 19
สวิตป้าพ่ออยู่ในนี้แน่เลย
สวิปปาโอ้โอ้ <chuckles>
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
สวิตป้า
มันเหยียบ
ไปไหน
อ๋อ
อ๋อ
เออ
พนักงานกดหิน
เจ็บ
ฟาวเดอร์
ยิงเจ็บว่ะ
ฉันไม่ต้องการ
ไปเลยบัณฑิตพาไปหาผลหน่อย
การ
อู้ยิงแรงด้วยหือ
การผล
ตู
อะไรอะไรอะไร
ม
แรกก็เลยต้องขุดเขาเลย
ตูม
อู้เต่าตีทีเดียวตายห่าเลยแม่งจับเหี้ยอะไรก็ไม่ได้ <chuckles>
<laughs>
บอสเต่าว่ะเยโด
อะไรนะบอสเต่าเหรอพี่
เต่าไหนพี่เต่าเราอะนะ
เออ
น่ารักอะพี่ต้องดูดิ
ไหนแก
ดุกดิก ดุกดิกน่ารัก
โอ้ยนี่มันเหมือนไอ้นี่เลยอะตัวร้ายใน มาริโอ
เต่าสว่าง
เต่ามาลี เอาเลยเหรอ
เก่งเจ๋งเหรอฮะ
นี้เลยด้วยนะ
ได้ข่าวว่าเจ๋งแต่โอ้ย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 แม่งหมุน
โอ้ยมันก็แคบไป
สว่างสว่างสว่าง
ได้ข่าวว่าเจ๋งได้ข่าวว่าเจ๋งเก่งเจ๋งเหรอฮะเก่งเจ๋งเหรอ
มันไปไหนแล้วอ่ะ
ตกข้างล่างเก่งเจ๋งเหรอเก่งเจ๋งเหรอฮะเก่งเจ๋งเหรอ
ลงไปไหน
เออ เต่ามาริโอเหรอฮะ ตืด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 
พยายาม พยายามดูเลือดอยู่
บาสุก้าลุมยิง
ตามไป
เหี้ยมาก
เออลุมยิงลุมยิง
ไปไหนแล้ววะนั่นน่ะ
เต่าที่น่าสงสารที่สุดในโลก โอ้โหกิ้ง หงายหน้าหงายหลัง หงายหน้าหงายหลัง
ไปข้างล่างเหรอมึงพากูไปลงไปข้างล่างไม่ได้เหี้ย
<chuckles>
มีแพนด้าพา
เฮ้ยมัน
ไป
ลงมาข้างล่าง
เจาะมันเจาะมันเจาะ
ก็มีเต่า
เจาะมันเจาะมันเจาะ
ไม่โดนขวนโอ้ยไม่ได้ขึ้นยังไงวะเนี่ย
go
ระวังตัวนะพี่ ขี่นกได้ไหมเอานกมาไหม
เอ้ยเต่าหมุนเต่ามาริโอ
ไม่
ติดไฟ
ติดหิน โอ้ยอีเชี่ยบักควยอะไรเนี่ย
เปิด เย้ชนะแล้ว
เย้
โอ้ยพี่บักติดอยู่ในหินนะพี่เอ้าทำไมมันจับไม่ได้วะ
จับได้แล้ว
จับดิ
ใครมันมาจุดประทัดตอนนี้ว่าชิบหาย
เฮ้ยเขาคนจีน
ไม่ใช่ตอนเที่ยงคืนดิพี่
ว้า ยกูกระเด็นขึ้นฟ้า What
ไปไหนแล้วอ่ะ
กระเด็นขึ้นฟ้า
วันนี้
ตีสักทีมึงหมุนอยู่นั่นแหละ ผมจะบิน
กู
ไปแล้ว
พาไป
บินขึ้นฟ้า
ไปไหนแล้วอ่ะ
ยิงมันดิด
บนหัวโอ้ยังไกล
ยิงบินมันดิด เอ้ย
เออ
เอ้ยได้ยินเสียงชายนี่เอ้ยสวีชายนี่
พ่อ พ่อพ่อ
โอ้
ไอ้นี่
ไม่ใช่พ่อพี่สวีธรรมดาแต่ชายนี่
ถ้าสวีป้าใช้นี่มันจะใหญ่ขนาดไหนกันนะ
เหรอ
เออเออชายนี่เหรอฮะใช่หนีมาใช่หนีมา
ไม่
โอ
ชาย้นี่เหรอชายนี่เหรอ
ไม้ไม้ร่วงมาเต็มเลยโอ้
ชายนี่เห
นี
ว้าวชอบจั
รอ
่
งเลย
ชายนี่เหรอมิ้นจับมัน เราไม่มีบอลฟ้าแล้ว
ฮะ ไม่ต้องป่าไผ่
ต้นไผ่ต้องมีหมีแพนด้าแน่เลย
โอ้
เอ้ย
แต่เราเจอแพนด้าไปแล้วยายลุง
เฮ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 
โอ้สวีปอปู
กังฟูไฟติ้งตืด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 
<laughs> เขาชื่อเจดดากอนชื่อเหมือนขนมจีบ
แล้วมีโบสอะไรอ่ะ ควยเวิร์น
ตรงนี้มี
<laughs> ตัวอะไรควยเวิร์นมันชื่อนี้
ไหน
ไม่น่าใช่มั้ง
จริงๆ
What
ควยเวิร์นเวล 23ตีได้นะ
โวยเวิร์ ไม่ใช่มันชื่อคิวเวิร์คิวเวิร์นนะ you know
เนี่ยตัว Q
เสานี่เหรอเสา
U I ควยเวิร์น
ต้องห่วง
ถึงเสาแล้ว โอ้นั่นมันรูปปั้นอะไร
เจดดากอนน่ะ
มีปาปาอีกแล้ว
ลงมาไกลมาก
yes ปาปา yes ปาปา yes ปาปาโอ้แหลกแหลกมึงหยุดตีกูสักทีอือ
แต่
yes ปาปาเหรอฮะ ไม้เป็นร้อยเลย
พกไอ้นี่มาตั้ง
มึงหยุดเก็บไม้โอ้ปรโอ้โอ้
จะหมดละ
กินทีละกำหรือเปล่า
แหลกแหลกโอ้โอ้โห มึงหยุดเก็บไม้มาสักที
<laughs> กับดัก
วิ่งผ่านมันก็เก็บเราไปอ่ะ
เอาไม้กลับไปสักหน่อยก็ได้ เก็บไม้แบบปรึงป
ไม้ ไม้แบบ
วิ่ง
รึง
unlimit
วิ่งไหวเหรอ
มินมินมิน
เหลืออีกไข่หนึ่งยังไม่
ดูนี่มิน
อะไรอ่ะตี คืออะไรอ่ะ
อือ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 ตีหน้าอือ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 
มึงทำอะไรกับหน้ากูเนี่ยออกไป
ตีหน้า
โอ้ย
โอเค let's go ควยเวิร์น พร้อมจะบวกมานานแล้วควยเวิร์นแกไม่รอดแน่
แป๊บหนึ่ง
อุ้ยหน้าตาน่ารักว่ะ น่ารักจังเลย
เอา
ดุน่ารักดุ
เดี๋ยวยิบหาไม่อุ้ย
น่ารักจังเลย
แห
น่ารักจังเลยหน้าคว่ำจังเลยหน้าหงายจังเลย
จับจับจับน่ารัก
น่ารักที่สุดเลย น่ารักสุดๆเลย
What
โอ้ช็อตไม่โดน Punch Rocket
เก็บ
Mega Punch อ้าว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 เดี๋ยว กูอยู่ไหน
ทะลุไปแล้วปีไม่ได้อยู่กับเราอีกต่อไปแล้วตี
เดี๋ยว อ้าวชิบหาย อีกแล้วเหรอโอ้ยอะไรวะเนี่ยกู กูอยู่ที่ไหน กูจะกลับไปยังไง ทำยังไงล่ะทีนี้กูอ๋อ
น่าสน
ผมบักขึ้นข้างบนเหรอ กูจะลงไปข้างล่างยังไง บอสจับได้แล้วเนี่ยกูไม่เอ้ยอะไรวะเนี่ย
นายก เพราะว่ามันใกล้จะตายแล้ว
แล้วทำไมนกกูบินอย่างนี้ เชี่ยอะไรวะเนี่ย
มันไปไหนแล้ววะไปดูหน่อยดิ
โอ้ กำแพง default cube มาก
ยังไงผู้เชี่ยวชาญด้านบั๊กขอไปดูคุณหน่อยนะครับผู้เชี่ยวชาญ
ไหนของ
อ้าว
ด้านบั๊ก
โลกเลย
เดี๋ยวกูตกกูกำลังตกอยู่เหรอ อ้าวตกลงมาแล้วเนี่ยมินหันมาดูข้างหลังดิ
ไปได้ยังไงเนี่ย
เรามาอยู่ The Void อีกแล้ว
<chuckles> ไปดูนายกหน่อยดินายกเป็นไรวะ
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะ วันนี้มีประตู
เออ
ทำไมถึงมีประตูดันอยู่ตรงนี้ เหี้ยอะไรวะเนี่ยพี่ตองมาแล้วเหรอพี่
<chuckles>
มา The Void ด้วยกันแล้วเหรอ
Bamboo Grove
โอเค ได้แล้วกลับมาแล้ว
ตลกอ่ะ พี่ตองกลับไปข้างในเลยวะ
อดสู้บอสเลยเฮ้ยมันมี
ตลก
Tree of Life เห็นปะต้นไม้แห่งชีวิต
คือ
มันสามารถไปได้ไหม
น่าสนใจ
ต้นไม้ต้นใหญ่ๆหรือมันเป็นเหมือน Ark ที่แบบเป็นพื้นหลังเฉยๆแล้วมันวิ่งไปไม่ได้ไม่ได้มีอยู่จริง
เฮ้ยแต่ เราว่ามันอัน
มันเหมือนจะไปได้อะแล้วมันก็ไปไม่ได้
เรารู้สึกว่ามัน อ๋อ feel เหมือนเป็นแบบข้างนอกเป็นบรรยากาศอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็เป็นพื้นหลังเฉยๆใช่มีช้างติดมันอยู่ตัวหนึ่ง
ฉันไปด้วย
เมมโมเลสเมมโมเลสเหรอ
เออ
เมมโมเลสเหรอ
ช่วยด้วยครับดาวอีกแล้วครับช่วยด้วยครับโซ
ตูมเมมโมเลสระเบิด ตูมแปรนแปรน
เข้า
ช่วยฉัน
เราเคยจับ
ช้างได้ไหม
ด้วย
มันหรือยังเนี่ย
ไม
ยัง
่
เฮ้ยเก็บก่อน
เออ
โอ้ยปาไม่ได้
ปลาตายแล้ว
อ้าวเฮียกดผิดอ้าวตายแล้วจบเลย
เดินไปหา
ตายเฉยมันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ในหินนะพี่เห็น
พี่อยู่ที่ไหนกันน่ะ
อยู่อีกฝั่งหนึ่งอยู่ตรงลานบอส
อยู่ฝั่งหนึ่งตรงบอส
Shining กวางอีกแล้วเหรอ
แปรนอ้าวแปรนติดหินตีมันสิเฮ้ย กระเด้งออกมาเลย เจอมีแพนด้า แพนด้าเขาว่าน่ารักตูมตูม แหลกโอ้ บินออกมาก่อน โอ้
<laughs>
โอ้ต้นไม้หายหมด
เดินไม่ได้เลยอะ
กวาง
ต้นไม้เกลี้ยง แปรนโอ้โหโอ้โหแปรน
เอื้อ
กระตุกมากเลยตรงเนี้ย
เอื้อกระทืบ
ได้แล้ว
เย
เย้ แมมโมเลสในที่สุดโอ้โหมันมีสถานะขี้เกียจด้วย slacker โอ้โหแล้วแบบ slacker แบบ-3เลยอ่ะไอเวนนี่ ในที่สุดเราก็สามารถพิชิตแมมโมเลสที่เราเจอต้นเกมกันได้แล้ว ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับขอเอาไมค์สัมภาษณ์หน่อย
เฉยๆอะ
เฉย
จับได้แล้วมันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
ๆดีมากครับ
<giggles>
ไปได้เวลาตีบอสกัน
ตายไปสามศพ
ได้เวลาตีบอสเฟลแบทกัน
ตัวอะไรอ่ะ
เฟลแบท เป็น
คืออะไรอ๋อ
ครั้งคราวที่รู้สึกไม่ค่อยดีรู้สึก fail
อยากได้ นั่นมันเฟลไป หล่อจังเลย
อุ้ยหล่อจังหล่อจังเลย อ้าวไปไหนแล้วแม่งไปไหนแล้ววะ
เลอ
อ๋ออยู่นี่
เต่าเต่าเต่า
หล่อจังเลย
เต่าเต่า
ว้ายหล่อดีจุง
เต่าไม่ตีอะ
หล่อเก่งเจ๋งเหรอเก่งเจ๋งเหรอเก่งเจ๋งเหรอไปไหนขึ้นข้างบนอีกแล้วหนีเหรอหนีเหรอหนีเหรอหนีไม่พ้นหรอก
มันบักไปข้างนอกปะเนี่ย <chuckles> ไปไหนแล้ว
หนีไม่พ้นหรอกมันธาตุอะไรวะธาตุผี
โอ๊ย โอ้น้ำแข็งเรืองแสง
เอ้ย
เก็บละ
แม่ อ้ว ยังไม่น่าเข้าไป นัวเลย
อ้าวดิ
มา 37% เฮ้ย เย้ นี่ น้องรู้สึกไม่ดีเฟลแบท
ไม่ feel bad
ใช่อันนี้คือซ้ายหรือเปล่าใช่
กระตุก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 โอ้โห
ฟี
พี่ทำไม
อืม
<chuckles> มันจะไม่กระตุกได้ยังไงดูดิ
ใช่พี่ตองมายิงทิ้งไว้ อย่าไปเดินเก็บมัน
โอ้ว้าวว้าว
จะเดินไปไหนไม่ได้ ดูหินผาตรงนี้สิ ดูยังกับคนละเกม
ไม่เข้ากันอะไรเลยอะกูก็นึกว่าจะขุดได้
<laughs>
มินไม่เปิดหีบ
ครับ ตอนนี้สามารถ
ได้
craft ป้อมปืน crossbow ได้แล้ว
ไม่ได้อะไรเลย
แล้วก็สามารถทำ power
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหลือง
generator ได้ สามารถทำ Feng Rope Saddle ได้ด้วย
เจอควันไฟ something 2อัน
เอ้ยเอ้ยลองเข้าไปดูพี่
ปรากฏว่าบัณฑิตยิงพ่อค้าตายห่าทั้งสองคนเลย
จริงเหรอ
<laughs>
จริง
ไอ้สา <chuckles>
เอ้ยมันไม่ได้ตายมันนั่ง
ไหนดูซิ
แหลกอะไร
Wandering Merchant
เราจะทำแบบนี้กับพี่เขา
ไหนอะอ๋อมีหนังไงหนัง150 บาทเนี่ยไอ้นี่ขายสัตว์
เอาทั้งคู่แหละพี่แต่ว่าจะเอาตรงนี้ตรงนี้เลย
มันโดนได้ด้วยเหรอ
ดูนี่นะ
เราเคย
ได้
ค้ำใช้ไม่ได้เลยอะ
ไอ้พวกเนี้ยเหมือนไม่แน่ใจว่าถ้าตีแล้วมันจะมีการ์ดมาด้วยหรือเปล่า
มี
เพราะงั้นเราจะ ทำแบบนี้ พี่เสื้อแดงเดินมาดิวะ
ยิ่งใหญ่เลยอีเวน
มันติดด้วยเหรอโอ้ยมันติดว่ะ
เดินเดิน นี่ไง อ่ะแล้วเราก็ตีให้เขาเลือดน้อยแล้วเราก็จับ
แล้วจับได้เลยไหม อ๋อต้องตีก่อน
แล้วดู แล้วดูพี่เขาโดนเชือกผูกอะไรไว้อะ
มึงฉุกคือมึงผูกกับรูตูดเลยเนี่ย
<chuckles>
ดูดิ เอากาดมาแล้วนะไง
You
เฮ้ยกาเหรอไร้สาระ
เอากาดว่ายน้ำมาเลยดูดิ
ไป <chuckles>
เช็ด <chuckles>
กาดแม่งว่ายน้ำมาเลย
Holy <chuckles>
แล้วพี่คนนี้เขาไม่เห็นเพื่อนโดนเหรอ
ไข่ห้อย
แล้วมันทำอะไร
ห้อยไข่ ดูท่ามันดิ สุดยอดไปเลย
ปา
ไอตีกัดตายเลยเหรอ
ไม่ตายแต่ว่ามันจะขึ้น alert อะพี่ไอ้เหี้ย
สามารถเขี่ยมันได้ด้วย
นี่ Wanted เหรอ
อย่าให้โดนพ่อค้านะพี่อย่าโดนพ่อค้านะนั่นไงกูว่าแล้วเก็บเต่าก่อนพี่เก็บเต่าก่อนพ่อค้าจะตายเอาเก็บเต่าแล้ว
<laughs> ยิงไม่ได้
ก็มันไปยิงใครแล้วอ่ะ
ยิงกูเหรอฮะ
เอาเหี้ยหายไปไหนแล้วอะเอา
ที่พอแล้วที่เลือดมันจะหมด
ไปไหนแล้วอะ
นั่นน่ะนู่นนู่นอยู่ตรงเพื่อนนู่น
ไปไหนแล้วอะ อ๋ออ๋อติดเถอะพี่
เอ้ได้แล้ว
ตีไปพี่ เย้แต่อีนี่เราต้องตีให้เลือดมันน้อยก่อน
ดู ดูไอ้นี่ ดูมันห้อย
มันโดนผูกอะไรไว้ก่อน <chuckles> น่าจะเจ็บอยู่นะ
อะไร ฮะ
ติด
อะไรกาดเหรอฮะ
มึงมือเปล่าเลยเหรอกาดแม่งเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ้าว ตายเหรอ
ไม่ทันตาย
อ้าวชิบหาย
จบแล้วพ่อค้า
ตายแบบห้อยอยู่อย่างนี้ด้วย
เออ
เอื้อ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 
มีลูกธนูแล้วอะ
เฮ้ย นี่คือเราแบบว่าฌาปนกิจให้ด้วย เผาศพให้ด้วย
โดนแขวนแล้วเผาอยู่ตรงนี้แม่งอนาถชิบเป่ง
ดูน่ากลัวไปหมด
<laughs>
มันดูป่าเถื่อนอะ
โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้เกม Palworld นะครับนี่มีพี่ตองกับมิ้นอยู่ข้างหลังเนี่ยสีพี่ตองสีน้ำเงินมิ้นสีแดงเนี่ย
ไม่ใช่
อ้าว <laughs> นี่ตัวจริงนี่
ใช่
นี่คืออะไรเขาเดินติดอะไร
<laughs> ไม่รู้
เดินติดอะไร สมาชิกใหม่ของบ้านเรานะคะ
จะเดินไปไหนก็ไม่รู้ก็ไปจับ
คือจริง
พ่อบ้าน <laughs> ไม่ใช่พ่อค้ามาที่นี่ได้แล้วก็ได้พ่อค้าธรรมดามา2คนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว part หน้าเราจะไปจับ พ่อค้าค้ามนุษย์กันใน part หน้าไปลองจับไหมถ้าจำไม่ผิดมันเลเวล40ป่ะเราไหวมั้ยวะน่าจะไหวนะไอ้นี่ก็เวล30 กันป่ะ
ทำไมเขา สบาย 30
ไอ้ดูเต่าผมดิ
ตีจนมืด
พี่เขา
แม่งมองผมแม่งมันมองผมหมุนวุบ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 สายหน้าไปสายหน้ามา
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเด้ออย่าลืมกดแชร์ด้วยเด้อเป็นกำลังใจกันด้วยเด้อ
จริงครับพี่ บายบายมันเดินอะไรเนี่ยเต่าอื้อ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 
เต่าใหญ่มาก เอามาเดินอีกสักตัว
<laughs>
เต็มบ้านนะพี่ อุ๊ย